โอเคนะครับก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ วันนี้เราจะมาสอนสร้างบ้าน ในโหมด Survival นะครับ แบบหาอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ เข้าโลกกันเลย ผมเพิ่งเปิดช่องได้ เมื่อกี้นะครับ โอเคครับ เราก็มาอยู่ savana ใช่ไหมครับ สมมติว่า แล้วก็อยู่ที่ savana savana โอเค ให้เราครับ เตรียมไม้ savana อะไรนะ เอาอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ครับ ให้เราครับขุดบล็อกไปห้าบล็อกนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ขุดตรงนี้ไปอีกห้าบล็อกนะ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับใหม่ อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า <laughs> อ่าขุดไปเลย ให้เราครับ เอาไม้อันนี้ครับ วางนะครับ วางรอบๆเลยครับ อันนี้ไม่ต้องนะครับ อ่า โอเคครับ พอได้ลักษณะอย่างนี้ก็ให้เอาไม้นะครับ
เบา
โอเคครับ ให้เราวางอย่างนี้ครับ วางอย่างนี้ครับ รอบๆเลยนะครับ อ๋อครับผมลืมนะครับ กระจกแผ่นนะครับ นี่ครับ glass plank นะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ วางนะครับ แล้วก็หาตรงกลางนะครับ โอเคครับ โอเค
ๆโอเคเจแบ
แล้วก็ให้วางอย่างนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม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 
เรื่อง
หนึ่ง สอง สาม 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 วางอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็วางอย่างนี้ครับ ไปก่อนนะครับ แล้วก็ เฮ้ย ไม่ใช่ เออ
ทำไมครับวะ
อย่างนี้ครับ น้องผมบ่นว่า โอ้ อยากเล่นไหมครับว่ะ อย่างนี้ครับ น้องผมบ่นนะครับ ให้วางไม้อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ วางไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> วางไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ ให้เราครับ อา อาจจะได้ยินเสียงรบกวนบ้างนะครับ น้องผมเปิดการ์ตูนนะครับ <sighs> เอ่อ พลาดตลอด โอเคครับ แล้วก็วางกระจกไปอย่างเงี้ยครับ ตรงช่องที่เราเหลือไว้นะครับ วาง แล้วก็วาง แล้วก็วาง วาง วาง แล้วก็วาง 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 โอเค แล้วก็จะได้ลักษณะอย่างเงี้ยนะใช่ไหมครับ นี่ครับ ขั้นตกแต่งนะครับ ใครจะตกแต่งยังไงก็ได้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นนี่ครับ นี่ครับ บ้านเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดติดตาม ใครชอบมากๆกด เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพูดใหม่ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ และอย่าลืมนะครับ กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ